กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของ Mom's Room นะคะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเนาะก็อยากให้ลูกมีทั้งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์รวมไปถึงสุขภาพจิตร่าเริงแจ่มใสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาถามเคล็ดลับกันต่อเลยว่าเลี้ยงลูกยังไงให้เป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่สงวนลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ
ใช่ อา เราต้องมาคุยกันต่อว่าคือหลังจากที่ให้นมแม่
ค่ะ
อย่างเดียวคือ6เดือนจากนั้นเนี่ยก็ต้องให้อาหารเสริมอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่มีวิธีการที่เราจะแบบว่าเลือกอาหารให้กับลูกยังไงบ้างคือให้ลูกเรามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะไม่ค่อยชอบทานผักอะค่ะแต่ว่าถ้าเขาชอบอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาที่เขาชอบ
อืม
แต่เขาทานผักอะค่ะสองคนนี้เขาชอบทานผัก
อืม
แต่ว่าผักอะก็จะเลือกทานว่าชนิดนี้อาจจะไม่ชอบ
อืม
แล้วก็เน้นเอาที่เขาชอบแล้วก็ทำให้เขาทานบ่อยๆพวกบรอกโคลีพวก
ค่ะ อืม
แครอทอะไรเงี้ยค่ะแตงกวาเขาชอบแบบนี้เราก็ทำให้เขาทาน
คือให้เขา
แล้วมีเมนูพิเศษอะไรไหมคะที่แบบว่าลูกชอบมากๆเลย
ไม่แบบว่า มันจะเป็นพวกผัดบรอกโคล
ผัดบรอกโคลี
ค่ะแล้วก็ข้าวผัดแบบผักรวม
อืม
อย่างนี้ว่าแสดงคุณแม่คือเสริมผักเข้าไปตั้งแต่น้องครบ6
ค่ะ
เดือนเลยหรือเปล่าคะทำให้เขาน้องๆทานได้ทั้งสองคน
ใช่ค่ะอ๋อ ตอนช่วง6 เดือนเนี่ยให้ทานไข่แดง
ค่ะ
ค่ะยังไม่ได้เป็นผักแต่ให้ถือ
อืม
อ๋อ
ให้ถือใช่ค่ะให้เขาถือให้เขาดูดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ถือเล่นจะถือจะเล่นอะไรก็ไม่เป็นไรแต่เราทำไว้
ถือกัดเล่นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็จะมาถือเล่นเนี่ยค่ะให้เขาคุ้นเคยว่า รสชาติของผักอะไรเงี้ยค่ะเป็นอย่างนี้
อืมเด็กๆเนี่ยชอบผักนี่เป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าคุณแม่มีวิธีการเลือกซื้อผักไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางที
อ๋อ
มันก็มีสารพิษเยอะ จะเป็นแบบว่าเลือกแบบปลูกเกษตรอินทรีย์ไหมหรือว่าธรรมดาที่เราจะหาซื้อได้อย่างเงี้ยค่ะ
บางทีมันก็ลำบากเนาะบางทีแม่ก็ต้องซื้อแบบธรรมดาถ้าไม่ได้ไปเจอแบบตามที่เขาขายแบบเกษตรอินทรีย์อะไรเงี้ยค่ะธรรมดาแต่ว่าเราเอามาล้างให้สะอาดค่ะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
แล้วก็ทำให้น้องทาน
อืม ถามแซนดี้ดีกว่าว่าแซนดี้ชอบทานผักอะไรลูก
อ่าซันดี้ค่ะนี่ไมค์ค่ะ
ผักบรอก
บรอกโคล
ผักบรอีกโคลีกับผักกาดขาวค่ะ
อืมบรอกโคลีกับผักกาดขาว
หมูกับหมูมั่ง
รู้ชอบหมู
กับหมู กับหมูตา
อะไรนะครับ
กับหมู
ต้นต้าชอบทานอะไรครับ
แคบหมู
แคบหมูเหรอครับ
แกงหมู
ชอบทานอะไร
หมู
อ๋อต้นต้าชอบกินแคบหมู
หมูมันไม่ใช่ผักนะลูกชอบผักอะไรครับ
หนูชอบผักอะไรครับ
ก็ปลาแก่เกียว
ชอบข้าวผักไข่เจียว
ผัดไข่เจียวข้าวผัดไข่
ครับ
ไข่
เจียว
อุ้ย
เจียว
ป้าออนฟังออกด้วย
โด โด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 
ฮะ
อะไรครับ
อะไรนะครับ
ต้นต้าชอบทานชอบ
จับ
ชอบ
ชอบ
ผักอะไร
ทานผักอะไร
ชอบทานบรอกโคลีเปล่าบ
ผักอะไรครับ
ตอบ
รอกโคลีเปล่า
ตาปากกระเยียก
บรอกโคลี
ฮะ
ผัก
โยโย่
ชอบแครอทเปล่า
โยโย่
ชอบแครอทเปล่าแครอทเปล่า
อันนี้ไม่ได้ชื่อผักนะ
เจ้าเจโย
อ่าชอบอะไร
ชอบแครอท
ก็เก่ง
แคร
โยโย่
ชอบ
อท
โย
แครอท
โยโยโย
โยโย่
โย
ผมเอาแครอทมาฝากใช่ป่ะครับ
โย โย
แครอท
แครอทสีอะไรแครอทสีอะไร
แครอทเออแครอทสีอะไร
แครอทสิ
เหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง
เฮ้ย
<laughs> เว้ย
แล้วแม่ปูมั่ง
เออไม่ไม่
ให้แม่พูดบ้าง
ให้แม่พูดบ้าง
ชอบแครอท
ชอบแครอทสีส้ม
แม่ไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบไม่ชอบบรอกโคลี
แม่ชอบอะไร
แม่ชอบบรอกโคลี
หนูมั่ง
ค่ะ
ไหนพูดบรอกโคลีให้ฟังได้ไหมครับ
หนูมั่ง บอกมั่ง
บรอกโคลี
อ่ะหนูมั่งหนูมั่งหนูมั่งหนูพูดบล็อกเกอรี่สิ
อ่ะบรอกโคลีเร็วบรอกโคลีเร็ว
หนูชอบบรอกโคลี
พูดได้เปล่า
กะยี่
บล็อกเกอรี่
อ่า
เจ้าอ้าว
อ่านั่งข้างๆกันนู่นนู่นนู่นไปเล่นอะไร
และอย่างนี้เรื่องของการทานอ่ะเชื่อว่าดูแลอย่างเป็นพิเศษเลยแล้วคุณพ่อเองก็เป็นนักกีฬาก็ต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์อยู่แล้วแล้วทีนี้เรื่องของกีฬาบ้างดีกว่าสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมลูกในการแบบเล่นกีฬายังไงบ้างนะคะเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง
ก็เริ่มต้นคนโตจะชอบวิ่งครับ
อืม
ชอบวิ่งมากแล้วก็จะเริ่ม สอนว่าวิ่งยังไง
ปั่นจักรยาน
วิ่ง ปั่นจักรยานด้วย
อ๋อ
ปั่นจักรยานสองล้อ
<laughs> เออ ปั่นจักรยานสอง
อ่ะปั่นจักรยานสองล้อแล้วด้วย
อ่า แล้วไปวิ่งแข่งของโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่
ก็
โรงเรียนสารสาสน์วิเทศลุงกา
า
อ๋อ
วิ่ง
โรงเรียนสารศ
<laughs> ได้รางวัล
ผลัดหรือเปล่าคะลูก
าสตร์
วิ่งวิ่งวิ่งผลัดหรือวิ่งเดี่ยวครับ
ผัด
วิ่งผลัด
วิ่งคนเดียวหรือวิ่งหลายคนคะ
วิ่งหลายคนค่ะ
วิ่งหลายคน
วิ่งหลาย
หนูเป็น
ได้รางวัล
คน
ไม้อะไรลูก
ด้วย
ได้เหรียญทอง
ได้เหรียญทอง
ได้เหรียญ
ได้เหรียญทองด้วย
หนูได้ที่สาม
ที่สามด้วยที่หนึ่ง
อืม
อืม
ด้วย
โตขึ้นอยากเป็นนักกีฬาแบบคุณพ่อไหมคะ
อยากค่ะ
อยากเป็นนักกีฬาอะไรคะลูก
อยากได้ยัง
นี่น้าแอมก็เป็นนักกีฬาแบดนะ
อืม
น้าแอมก็ตีแบดเก่งมาก อยากเป็นนักกีฬาอะไร
อยากไป
อยากเป็นนักกีฬาอะไร
คะลูก
อยากเตะบอล
อยากเตะฟุตบอลดีดีบอลหญิงไม่ค่อยมีสาวๆอยาก
เบอร์อยากเตะบอล นะ นะนะ
อยากเตะบอลเหมือนกันจ้ะ
เล่นเท่าไหร่ เอออยากเตะบอลเหมือน
อยากเตะบอลเหมือนกัน
ต้าอยากทำอะไร
กัน
อยากเตะบอล
อันนี้ ก็จะพาเขาไปดูกีฬา
ไปเตะบอล
ค่ะ
ด้วยไงครับเขาก็เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะติดว่ากีฬาผู้ชายมากกว่าเพราะ
อ๋อ
ไม่แต่
พ่อจะพาไป
คือเขาได้ซึมซับจากคุณพ่อ
จริงๆพ่อ
หนูเคยโยนบอล
เนาะ
ฟุตบอลก็ดีนะอย่างที่น้องแอมบอกตอนนี้
หนูโยนบอล
ไม่เล่นไม่แย่ง
นักกีฬา
โอ้
กัน
แบบว่าทีมชาติ
ย
แอนดี้ไม่แย่ง
ไงฟุตบอลเนี่ยก็ขาดแคลนอยู่ถ้ามีนักกีฬาแบบว่าเก่งๆน่าจะแบบว่าช่วยได้เลยทีเดียว
หนูจะคุยไหม อ้าว พี่ขอคุยไหมก่อนนะ
อย่างนี้ถ้าเขาอยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยคุณพ่อยินดี
นี่ลุงต้าดูนี่
ต้าดูนี่
พร้อมที่จะส่งเสริมเลยใช่ไหมคะเพราะเราเป็นนักกีฬาอยู่แล้วด้วยเนาะ
ได้สั่งส่งเสริมใช่ครับ ก็ถ้าเป็นเขาชอบเขาอะไรเงี้ยเราก็สนับสนุน
ค่ะ
เจ้า
เต็มที่อยู่แล้ว
เจ้าเจ้า
อ่าให้น้องแอนไอที่
นะ
เจ้าเจ้า
แต่ดูแล้วน้องน่า จะแบบว่าเฟี้ยวมากเอาใจตัวเองมากเลยนะเนี่ย
เจ้าเจ้า
อืม
ช่วง 3 ขวบ
เจ้าเจ้า
ช่วง 3 ขวบ
เจ้าเจ้า
อ๋อช่วงนี้ใช่ไหมคะ
เขาจะแบบว่าใช่ค่ะเขาจะ
กำลังซนเลยแล้วอย่างเงี้ยค่ะหลายๆบ้านเชื่อว่า
อือหือชิว
เวลาทานข้าวอะน่าจะมี
เจ้าเจ้า
อ่า
ปัญหาอย่างของแอมตอนเด็กๆคุณแม่แบบว่าคือเคล็ดลับก็คือการพาไปเล่นกีฬาแล้วจะทานอาหารได้ง่ายขึ้นอย่างของคุณพ่อคุณแม่น้องๆมีปัญหาเรื่องการทานบ้างไหมคะว่าแบบทานข้าวยากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้า
อืมไม่
ไม่มีเลย
ไม่มี
อืม
เขาจะเป็นเวลาเขาจะรู้ชอบอยู่แล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่าฝึกตั้งแต่เด็กแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ให้ทานตั้งแต่แบบว่า เล็กเลย และที่สำคัญเลยเมื่อกี้เนี่ยได้หนึ่ง
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวน้องก็คืนเห็นเปล่า
เคล็ดลับคือว่า ถึงแม้ยังไม่ถึงวัยที่จะทานผักอย่างช่วง6-7เดือนก็คือให้เด็กถือไว้ก่อนอย่างน้อยๆได้สัมผัสได้เห็น
ค่ะ
ว่าคือคุณพ่อคุณแม่ทานแล้วก็ให้ลูกถือไว้ก่อนอาจจะแบบว่าดูดน้ำต้มผักอะไรไปแต่ก็คือเขาก็ยังไม่ได้แบบว่าได้รสชาติเต็มที่อะไรเงี้ยนี่ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ให้ความคุ้นเคยให้ความคุ้นเคยกับ
อา
อาศั
เขา
ยวัยเข้าปากนะวัยดูดวัย
อา
อือฮึ
อะไรเงี้ยก็ให้ถือ
อาเพราะพี่ออนเองก็เคยทำอย่างนั้นเหมือนกันคือต้มผักกาดอะไรเงี้ยแล้วก็ให้แบบถือหรือไม่ก็ถั่วฝักยาวต้มแล้วก็แบบให้เขากัดๆตอนที่แบบว่า
ถือ
อืมกัดเล่นไปดีกว่ากัด
กัดเล่นไป
เล่นใช่
ของเล่นนะเนาะ
อาใช
ใช่ครับ
่
มีสีมีสารนู่นนี่อีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่นอกจากจะเลี้ยงเขาให้ สุขภาพแข็งแรงแล้วทานผักตั้งแต่เด็กทานนมแม่ด้วยอีกหนึ่งอย่างก็คือเห็นเขายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วพูดคุยกับพี่ๆทุกคนอ่ะเล่นได้หมดเลยไม่อายไม่กลัวใครอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีการปลูกฝังยังไงตั้งแต่เด็กๆอะคะ
แล้วก็ให้เขาแบบว่า พอเวลาเจอใครให้สวัสดีให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เข้าไปแต่ใกล้ๆให้เขาเข้าไปใกล้ๆแล้วสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างความคุ้นเคยกับคนอื่นบุคคลอื่นๆอะไร
อืม
ที่บ้านอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ด้วยหรือ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนใหญ่ด้วย
เปล่าคะ
โอ้โฮก็เป็นครอบครัวใหญ่เราต้องสวัสดีคุณยายคุณตาไปสวัสดีทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับผู้ใหญ่เพราะว่าพอออกมาข้างนอกเราเจอผู้ใหญ่เยอะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นถ้าอยู่เป็นครอบครัวใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหา
เราก็ต้อง
ใช
เรื่องการเข้าสังคมสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่า
่ แล้วนี่
บางทีเด็กๆอ่ะพอเขาได้เจอบ่อยๆอย่างลูกโปรดิวเซอร์หรืออะไรเงี้ยเวลามาเนาะลูกครีเอทีฟอ่ะ
มันเป็น
ก็เล่นกับทุกคนได้เพราะ
อา
ใช่ไม่
ว่าเขาชินเพราะ
ใช
กลัวอืม
ว่าเจอกับทุกค่นเนาะ
เจอผู้ใหญ่เยอะ
ค่ะ
แล้วอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะคุณแม่
ก็จะเล่นเกมเล่นต่อบล็อก ต่ออะไรพวกเนี้ยค่ะ
อื
อืม
ค่ะ
ม
อืม
ต่อรูปทรง
อืม
แล้วก็ปลูก
เพราะตอนนี้คนเล็กยังไม่ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ไปเนิร์สเซอรีค่ะ
อ๋อเนิร์สเซอร
ค่ะเริ่
ค่ะ
ี
มเข้าเนิร์สเซอรีแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่กับคุณยายคุณยายนี่เป็นพี่สาวของคุณยายอีกทีหนึ่งคือบ้านเรา
อืม ค่ะ
อืม
อยู่ติดกันไปหมดอะค่ะ
ประมาณว่าคุณยายใหญ่หรือคุณยายเล็กอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ คุณยายก็บ้านมีสวนก็จะพาหลานไปรดน้ำต้นไม้เข้าสวนงูกัดมาเต็มตัว
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
อืมก็คืออยู่กับธรรมชาติด้วยแล้วต่อบล็อกเมื่อสักครู่ก็คุณหมอก็บอกเลยว่าส่งเสริมพัฒนาการน้องๆด้วย
<chuckles> ก็เข้าไป ใช่ ค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะปลูก
ค่ะ
ค่ะ
ต้นไม้กับยายทำอะไรอย่างเงี้ยกับคุณ
อืม
อื
ยาย
ม
อยู่ที่บ้าน
แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องของสุขอนามัยแหละคือได้ทั้งสุขภาพร่างกายได้ทั้งจิตใจด้วยแล้วก็ที่สำคัญอยู่กับธรรมชาติด้วยแต่อีกหนึ่งสิ่งนะคะน้องแอมที่บ้านนี้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาไม่ละเลยนั่นก็คือเรื่องของวินัยในการเข้านอน
อืม
เห็นบอกว่าสองทุ่มปุ๊บเนี่ยปิดไฟแล้วนอนเลยแล้ว
ปิดไฟเลย
ไม่งอแงหรือไม่อะไรเหรอคะ
ไม่ค่ะคือทำมันทำเป็นประจำไปแล้วอะค่ะ
แรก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 ๆมีงอแง
ค่ะ แรกๆคุณพ่อเริ่มตั้งแต่ตอนน้องกี่ขวบคะ
ว่ามันดีนะ
สักประมาณสองขวบครับพอพูดรู้เรื่องก็เริ่มที่จะแบบ สวมหัวโขนยักษ์
อืม
นอนเขาก็จะปุ๊บเขาจะซาทันที
ก็คือต้องมีระเบียบวินัยใช่ไหมคะ
อืม
จะหลับแล้วก็จะแอบรีบอกว่าอย่ารีนะเลยรีนะ เขาก็หลับแล้วเขาก็จะหลับของเขาไปเองจน2 ทุ่มทุกวันก็2
อ๋อ
ทุ่มแล้วซันต้ามีหน้าที่อะไรครับปิดไฟปิดไฟก็เดินไปปิดไฟแล้วเขาก็ลงมานอน
ค่ะ เชื่อว่ามัน
ปิดไม่ถึงเอา
ความมีวินัยแบบนี้มันมาจากการที่คุณพ่อเป็นนักกีฬาด้วยคุณพ่อเห็นความสำคัญกับการเข้า
ไม้บรรทัด ตีตี
ถ้านอน
นอนหรือการทำอะไรเป็นเวลาอย่างนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ ถ้าอย่างตัวของลูกเนี้ยครับถ้านอนนอนเร็วตื่นเช้า
ค่ะ
เขาก็จะมี
อย่าพัง
สุขภาพที่แจ่มใสแข็งแรงครับเขาจะสามารถที่จะเรียนรู้ได้เขาจะ
ค่ะ
เขาไม่เปิดจนกว่าเขาจะถามโทนี่
ไม่ ไปง่วงไม่ไปอะไรเงี้ยครับ
ไม่งัวเงียตอนไปโรงเรียนเนาะและที่สำคัญ
อืม
growth hormone หลั่งด้วยตอนกลางคืนโตได้เต็มที่อีกต่างหากแล้วก็มีวินัยด้วยใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะคุณแม่คะ
ครับ
เขาจะตื่นแบบตรงเวลาด้วยนะคะตี
ค่ะ
5
ตี 5
ไม่งอแงด้วยเนาะ
เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ก็จะนอนครบ8 ชั่วโมงนะคะก็จะตื่นอัตโนมัติ
อยากตื่นขึ้นมาเล่นแล้ว
ตี 5 ไม่เคยมีเสาร์อาทิตย์ไม่เคยมี7 โมงเช้าหรือ6 โมงเช้าให้เลย
ก็คือเสาร์อาทิตย์ก็ตื่นตี
ตรงเวลา
ก็ตื่
5
ตี 5 ก็ทุ
เป๊ะ
นเวลานี้ทุกวัน
กวัน
เพราะเรานอนเป็นเวลาไงเด็กก็เลยตื่นเป็นเวลาด้วยแล้วอย่างนี้เราเห็นข้อดีของตรงนี้แล้วอยากจะแชร์ให้คุณแม่ๆหรือคุณพ่อที่ชมอยู่ทางบ้านไงบ้างคะว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องแบบว่าเ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น
สักครู่
หมือนคุณพ่อบอกอะสวมหัวโขนก่อนตอนลูก2ขวบบังคับให้ลูกนอนแล้วเราได้ข้อดีตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ข้อดีก็ตอนช่วงน้องไปโรงเรียนนะคะ
โอเค
ค่ะ
มันจะทำให้น้องมีวินัยในการไปโรงเรียนมาก
อืม
เราไม่ต้องไปเคี่ยวเข็ญเขาให้จะต้องตื่นตอนเช้าแล้วมางอแงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกก็จะนอนเต็มอิ่มแล้วก็เรียนหนังสืออะไรเงี้ยค่ะก็จะเรียนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเพราะเขาก็จะไม่ง่วงนอนถ้าสมมุติให้ไปนอนตอน4-5
อืม
ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปตื่นตี 5เพื่อจะไปโรงเรียนเพื่อจะอาบน้ำไปโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะหนูว่ามันเด็กจะนอนไม่พอ
อื
นะ
ม
ค่ะสมองจะไม่ค่อย
จากความจริงแล้วจาก ใช่ใช่จากบทความของคุณหมอนะคะคุณหมอเนี่ยบอกว่าสามารถเริ่มฝึกการนอนแบบที่คุณพ่อกับคุณแม่บอกเนี่ยได้ตั้งแต่เด็กเลยก็คือตั้งแต่2-3เดือนเป็นต้นไปสามารถทำได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆ 2-3 เดือนแม่ก็ปิดไฟแล้วนะคะอืมเขาจะเป็นสองคนนี้เขาจะเลี้ยงตอนคืนเลี้ยงง่ายมากไม่มีการร้องกวนกลางคืนเลย
ค่ะ ค่ะ อื
อืม
ม
เพราะว่าพอ ตั้งแต่เกิดเขากลับเข้าบ้านมาเนี่ยสองทุ่มใช่ค่ะใช่สองทุ่มหนูปิดไฟละ
ก็คือทำทุกอย่างเป๊ะๆๆๆแบบนี้ตลอด ค่ะ
แล้วก็เปิดไฟดวงเล็กๆไกลๆเพื่อ
อืม ค่ะ
อืม
จะมองเห็นว่าเขาจะหิวนมตอนไหนแล้วก็ค่อยนี่เราเด็กเขาจะปรับไปเองอะค่ะ
อืม
ว่าตอนนี้คือเวลาช่วงกลางวันกลางคืนเราต้องฝึกเขาตั้งแต่เราเอาเขากลับมาจากโรงพยาบาลตั้งแต่แรกเกิดเลยเงี้ยค่ะดี
ค่ะ อาจจะหนักหน่อย
อืม
พอ
ในช่วงเริ่มต้นแต่ว่าพอเข้าที่แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สบายดีกว่าโตแล้วมาดื้อทีหลังเนาะ
ห้ามเปิดไฟใช่ อย่าเปิดไฟสว่างตอน
อืม
ค่ะ
กลางคืนเพราะว่าเด็กก็จะไม่รู้ว่านี่คือกลางวันหรือกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะเราต้องให้เขาเรียนรู้
อืม
ค่ะก็ได้เคล็ดลับเต็มอิ่มเลยนะจากคุณแม่มิ้งคุณพ่อเอ๋อย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณแม่นิยามคำว่าแม่ในแบบฉบับของคุณแม่หน่อยได้ไหมคะคุณแม่ผู้ปิดไฟตั้งแต่2
อืม ใช่
ทุ่ม เป็นยังไงบ้างคะ
นิยามแม่โหด <chuckles> ค่ะนิยามของแม่ก็ คงไม่มีอะไรมากค่ะเลี้ยงลูกให้เขามีความสุข
ค่ะ
แล้วก็คอยถามเขาว่าสิ่งไหนเขาชอบสิ่งไหนเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มาปรับกันค่ะแล้วก็สนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาชอบ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะนิยามคำว่าพ่อในแบบฉบับของเรา
ดูแล เขาให้โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดนะครับว่าเติมเต็มในสิ่งที่
ค่ะ
บางทีเขาขาดนิดนึงเรื่องการเรียนเรื่องอะไรเงี้ยพยายามเติมเข้าไปให้เต็มที่
ค่ะ
มีเวลาให้เต็มที่
อืม นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะของคุณพ่อคุณแม่ผู้เลี้ยงแชมป์นะคะในโครงการหนูน้อยวัยใสสุขภาพดีนะคะก็สามารถร่วมประกวดได้ด้วยนะคะพี่ออน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งการประกวดจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะประเภทที่1เนี่ยคืออายุตั้งแต่1ปีถึง2ปี6เดือนค่ะส่วนประเภทที่2นะคะตั้งแต่อายุ2ปี6เดือนไปจนถึง5ปีซึ่งจะจัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่30มีนาคมถึง7เมษายนนะคะ2559นี้นะคะณสวนอัมพรค่ะถ้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-673-7978 หรือ 022564035 นะคะก็ถ้าอยากจะให้ลูกๆนะไปลองประกวดกันอย่างที่บอกไว้นะคุณหมอตรวจสุขภาพตลอดโดยละเอียดเลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวชัยพิทักษ์ขอบพระคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆนะคะสแตมป์ลายนิ้วมือที่ต้นรัก MOM CLUB กับเราด้วยลูกไปไหมคะสแตมป์ลายนิ้วมือไหมลูกมาแล้ว ตรงนี้ไหมคะลูก หนูแต้มด้วยไหมนี่ สีเหลืองเลยค่ะ นิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้ง ตรงนี้นะจะได้เซ็นด้วยกันหรือว่าข้างบนก็ได้นี่ค่ะ ได้ จันนี่ตรงนี้ลูก แต้มตรงนี้
หนึ่งสองสาม
เอาจันนี่ลูกจันนี่ คุณพ่อค่ะ เช็ดไหมคะ ให้คุณแม่เป็นตัวแทนเซ็นเนาะ
หนูเอาเองไปนี้
หนูเซ็นไม่ได้หรอกลูก
อยากเซ็นชื่อหนู
ให้คุณแม่เซ็นก่อนนะให้คุณแม่เซ็นก่อน
ช่วง Mom's Care วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของข้าวนั่นเองนะคะว่าระหว่างข้าวกล้องกับข้าวซ้อมมือเนี่ยเด็กอายุวัย6เดือนควรจะทานข้าวประเภทไหนนะคะไปพบกับคุณหมอพร้อมกันค่ะ
Mom Care.
ก่อนอื่นก็ต้องทำความรู้จักกับข้าวกล้องกับข้าวซ้อมมือก่อนนะคะ ข้าวกล้องก็คือข้าวที่ผ่านการขัดสีเพียงครั้งเดียวเพื่อเอาเปลือกหรือแกลบออกนะคะ โดยที่ยังมีส่วนของจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวอยู่ ในส่วนของจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวเนี่ยค่ะเป็นส่วนที่มีคุณค่าทางอาหารสูง คือมีทั้งโปรตีน วิตามิน B1 B2 ธาตุเหล็ก วิตามิน E แล้วก็กากใยอาหารที่สูงกว่าข้าวขาวนะคะ ในข้าวกล้อง 1 ถ้วยเนี่ยมีกากใยอาหารมากถึง 3.5 กรัม ซึ่งคิดเป็นปริมาณ 90% ของไฟเบอร์ที่ควรจะได้รับในแต่ละวัน ส่วนข้าวซ้อมมือก็คือข้าวที่ผ่านการขัดสีเพื่อเอาเปลือกออก หลังจากนั้นก็ไปตำเพื่อเอาเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวบางส่วนออก แล้วไปฝัดด้วยกระด้งแยกเอาตัวแกลบและรำออกนะคะ ดังนั้นข้าวซ้อมมือเนี่ยเมื่อหุงต้มสุกแล้วเนี่ยจะมีความอ่อนนุ่มมากกว่าข้าวกล้อง แล้วก็สามารถรับประทานได้ง่ายกว่าข้าวกล้อง ทั้งข้าวกล้องและก็ข้าวซ้อมมือเนี่ยค่ะมีคุณค่าทางอาหารที่สูงมากกว่าข้าวขาว จึงแนะนำให้เริ่มเป็นอาหารตามวัยได้ในเด็กอายุ 6 เดือนขึ้นไป แต่ในบางรายเราจะพบว่าการย่อยและการขับถ่ายของเด็กเนี่ยยังไม่สมบูรณ์พอ ในทารกบางคนเมื่อเริ่มรับประทานข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอุจจาระแข็งอุจจาระหนืดข้นจนไม่สามารถเบ่งถ่ายออกมาได้ และเกิดปัญหาท้องผูกตามมา ในรายที่มีปัญหาพวกนี้ค่ะ หมอแนะนำให้คุณแม่กลับมากินข้าวขัดขาวก่อนนะคะ จนลูกมีความพร้อมในการขับถ่ายที่ดีขึ้น มีแรงในการเบ่งถ่ายอุจจาระที่ดี จึงค่อยๆเพิ่มปริมาณข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือในอาหาร จนสามารถรับประทานข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือได้ทั้งหมดค่ะ
Mom care.
ต้องขอขอบคุณนะคะแพทย์หญิงฐานิตาธรรมรักษ์เจริญนะคะกุมารแพทย์โรคทางเดินอาหารและตับในเด็กนะคะแผนกกุมารเวชจากโรงพยาบาล BNH ค่ะ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่มีปัญหาสงสัยนะคะส่งคำถามของคุณมาได้ทั้งทาง Facebook Instagram ค่ะที่ momclub.mcot นั่นเองทุกคำถามที่เกิดขึ้นจะมีผู้เชี่ยวชาญมาตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้มีของรางวัลมาแจกด้วยนะถ้าคุณผู้ชมที่มาร่วมสนุกนะคะหนังสือตั้งหลักก่อนทำสวยนะคะวันนี้มี2รางวัลค่ะ
มีของรางวัลมาแจกด้วย 2 รางวัลค่ะวันนี้เรามีคำถามนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่ชมรายการเราอยู่ถามง่ายมากค่ะว่าคุณมีวิธีการเลี้ยงลูกให้สุขภาพดีทั้งกายและใจอย่างไรก็เป็นการเลี้ยงลูกของคุณเลยแหละ
ค่ะ ในแบบฉบับของแต่ละแม่แม่เนาะ
ในแบบฉบับของตัวคุณเองถูกต้องค่ะ
ค่ะส่งมาได้นะคะที่ใต้ภาพนี้ใน Facebook momclub.mcot นะคะก็ร่วมสนุกกันได้ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยนะคะแต่ตอนนี้ในรายการของเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อในช่วงของ
ค่ะ ค่ะ
Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ